เฮ้ยเราเจอกับคนรัสเซียว่ะไอ้เหี้ยที่พวกนี้มันแค้นฝังหุ่นนะมึง ดักดักไอ้รอน
แล้วใครมันมาจอดรถไม่ต้องหนีวะโคตรเลวเลยเชื่อกูระเบิดตายเลย
ไอ้รถโมย พี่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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูกูรอคันข้างหลังมึงเห็นมึงคันหลังป่ะ มึงเห็นรถเวียดนามตรงนั้นป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นเลย ไอ้บุมข้างหลังบุม
ไปเกลียดชิบหายแล้วมึงมึงกำลังจะถูกยิงตูดไอ้เหี้ย
แน่จริงก็มาเลย
มันยิงไปเกลียดแล้วพี่รีบไปแล้ว ไอ้เหี้ยโมอายมึงเห็นโมอายป่ะ ไอ้พี่ โมอายอะ ไอ้โมอายโมอาย ไปไปกับโมอายไหม ไอ้พี่โมอายขึ้นรถกูไอ้เหี้ยไอ้กูไม่อยากให้มันขึ้นรถกู
บุมหายมาแล้ว
มึงจะพูดโมอายมาแล้วนะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ กูกลัวมันนี่อ่ะโมอายมาแล้ว โอเคพี่ซินเบเกตโมไอก็ต้องจบไปแล้วสำหรับรายการ Opztv แล้วก็เกมเออรถไฟของเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะก็สามารถมาเล่นกันได้นะ map อะไรก็ไม่รู้นะก็ลองพิมพ์กันว่าเออรถไฟดูแล้วกันนะเดี๋ยวก็เจอเองแล้วนะไม่อยากบอกหรอกเดี๋ยวพวกมึงมายิงกูไอ้เหี้ย